สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ของบัตร คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิสมัคร ขั้นตอนการลงทะเบียน และเคล็ดลับสำหรับบัตร และแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกัน ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามคนละ1ติดตามเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ หากพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูสิทธิประโยชน์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะ บัตรนี้ช่วยอะไรเราได้บ้าง ใช้เป็นส่วนลดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ซึ่ง 1 เดือนเนี่ยก็จะได้วงเงินที่สามารถซื้อของใช้จำเป็นต่างๆได้ค่ะ โดยปกติแล้วก็จะได้ประมาณ 300 บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นส่วนลดค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้าเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านของเราได้อีกด้วย และยังรวมไปถึงค่าโดยสารขนส่งต่างๆ เช่น รถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแทนเงินสดได้เลยนะคะ ในบางกรณีเท่านั้น และอย่างสุดท้ายก็คือใช้สำหรับเป็นเงินค่าเชื้อเพลิงนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ก็มีวงเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลได้มีการอัปเกรดสิทธิประโยชน์ใหม่ๆ ยังไงทางช่อง Dr.P จะรีบอัพลงให้เพื่อนๆทราบอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกัน แล้วลองดูนะคะว่าถ้าเราอยากจะสมัครบัตรเนี่ยเราเป็นคนที่เข้าเกณฑ์หรือไม่ ข้อที่1เลยนะคะ ก็คือต้องเป็นคนไทยและมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป นั่นหมายความว่าถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่สามารถสมัครได้นะคะ 2. รายได้เฉลี่ยต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ถ้าเฉลี่ยเป็นรายเดือนก็ตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 8,000 นิดๆนะคะ ถ้าเราเงินเดือน 9,000 ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสมัครได้นะคะ ก็คือไม่เข้าเกณฑ์นั่นเอง อย่างน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยก็สามารถสมัครได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ได้มีรายได้เนาะ ข้อที่ 3 ก็คือไม่มีทรัพย์สินเกินเกณฑ์ที่กำหนด คือถ้าเป็นบุคคลที่ทำการเกษตรเนี่ยก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีไร่ของการเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ ข้อสุดท้ายไม่ถือครองทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง เช่น มีการซื้อรถยนต์ใหม่ หรือเงินในบัญชีฝากเกิน 100,000 บาท อะไรแบบนี้ก็จะไม่เข้าเกณฑ์นะคะ แต่คิดว่าเขาคงจะไม่ได้ตรวจละเอียดอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆก็ลองไปดูนะคะว่าเข้าเกณฑ์คุณสมบัติหรือเปล่าเรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนกันค่ะ การสมัครบัตรประชารัฐเนี่ยไม่ยากเลยเพียงทำตามขั้นตอนนี้นะคะ 1. ให้เราเตรียมเอกสารให้ครบ เช่น บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เอกสารแสดงรายได้ เช่น สลิปเงินเดือน หรือใบรับรองรายได้ 2 หลังจากที่เราเตรียมเอกสารครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไปสมัครที่ไหนได้บ้าง ให้เรานะคะไปยื่นคำขอที่ธนาคารกรุงไทย สาขาใกล้บ้านเพื่อนๆได้เลยนะคะพอเราไปถึงธนาคารปุ๊บให้เรากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มเนี่ยให้ครบถ้วนตามความเป็นจริง หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการพิจารณาผลได้เลยค่ะ หรือถ้าเราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่สาขา ธนาคารกรุงไทยด้วยตัวเองเราก็สามารถที่จะยื่นสมัครออนไลน์ได้ ก็ให้สมัครผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 ระยะเวลาการพิจารณา หลังจากที่ยื่นคำขอเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ 1-2 เดือนนะคะ เราสามารถติดตามสถานะการสมัครได้ที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการสมัครบัตรไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ขอฝากคำแนะนำเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังจะสมัครนะคะ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดในเอกสารหรือการกรอกแบบฟอร์ม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ที่จะได้ไม่ต้องไปสมัครใหม่อีกเนาะ ดูให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทร อีกอย่างหนึ่งก็คือโปรดระวังมิจฉาชีพนะเพื่อนๆ อย่าเด็ดขาดเลยที่แบบว่าจะมาสมัครให้เราแอบอ้างว่าจะช่วยสมัครให้ได้นะนั่นนู่นนี่เป็นไปได้นะคะ ให้เราสมัครด้วยตัวเอง ระวังอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวของเรากับคนอื่นง่ายๆ เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อน แบบนี้ถึงจะดีที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและเตรียมตัวสมัครได้ง่ายขึ้นนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dr.P ของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆในครั้งต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ